นำอึ่งย่างที่เราไปหาไล่คุบอยู่ทางตลาดมาล้างน้ำให้สะอาด เพื่อให้ขี้งาเงียมันออก ต้มน้ำเปล่าพออจอแล้วก็เหยาะด้วยน้ำปลาร้าใบมะกรูดดับคาวน้ำเหยียดฟดบกบกกับน้ำอึ่งลงไปต้มจนให้เปียกๆหลังจากนั้นก็นำอึ่งมาแกะกระเพาะออก เวลาเฮากินมันจะได้ไม่แหงทรายนั่นนะ ตั้งกระทะให้เดือดๆใส่เกียร์ลงไป หอมแดงพริกสดกระเทียมใบมะกรูดรากผักชีแมงดาพริกหยวกคั่วจนให้หอมเหลือง แล้วกะนำมาตำให้มุนมุนๆอึ่งที่เราแกะกระเพาะออกตำให้เข้ากันกับเครื่องเทศปรุงรสด้วยผงนัวน้ำปลาน้ำปลาร้าน้ำมะนาวคลุกเคล้าให้เข้ากัน หลังจากนั้นก็ซิมเบิ่งจักหน่อยคันแซ่บแล้วก็แสดงว่าเป็นอันได้ที่ ตบท้ายด้วยใบมะกรูดต้นหอมผักชี เอฟ ซี ก็เข้าเป้า